แนะนำ ห้า อันดับแท็บเล็ตตัวท็อปที่สุดแรงที่สุดและดีที่สุดจาก Samsung Apple Huawei Lenovo และ Xiaomi ฉบับรวดเร็วในเวลาไม่เกิน ห้า นาที รุ่นแรกหรืออันดับที่ ห้า ก็จะเป็น Xiaomi Pad ห้า Wi-Fi ปกติแล้วตัวท็อปที่สุดของ Xiaomi จะเป็น Xiaomi Pad ห้า Pro แต่พอดีของหมดของไม่มีขายตัวท็อปที่สุดที่ยังมีขายในปัจจุบันก็เลยเป็น Xiaomi Pad ห้า ธรรมดา จุดเด่นก็คือหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียด สอง เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมากับ ซี พี ยู ที่แรงมากๆอย่าง Snapdragon แปดหกศูนย์ ใช้งานปากกา Xiaomi Smart Pen ได้ ให้ลำโพงมาถึง สี่ ตัว แบตเตอรี่ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตตัวท็อปที่มีราคาถูกมากๆ ซี พี ยู แรงหน้าจอใหญ่ความละเอียดหน้าจอค่อนข้างสูง มี refresh rate หน้าจอสูงมากๆ แบตเตอรี่เยอะชาร์จเร็วลำโพงดัง รองรับปากกาใช้งานคีย์บอร์ดได้ และใช้งานได้ดีรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อันดับที่ สี่ Lenovo xiaoxin pad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นแท็บเล็ตตัวท็อปที่ให้สเปคในหลายๆส่วนมาดีมากๆ จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอ AMOLED ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วบนความละเอียด สอง เค plus refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ที่แรงมากๆ อย่าง Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ มีทั้งระบบสแกนใบหน้าและมีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi หก รองรับการใช้งานปากการองรับคีย์บอร์ด มีลำโพงมาให้ถึง สี่ ตัว ในส่วนของแบตเตอรี่จะมีความจุ แปดพันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้ก็จะไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ ไม่สามารถรองรับ ห้าจี สามารถใช้งานได้เฉพาะแค่ Wi-Fi ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตตัวท็อปที่มีราคาไม่สูงจนเกินไป แต่ให้สเปคมาครบมากๆ ทั้งในเรื่องของ ซี พี ยู ลำโพง หน้าจอ รองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบมากๆ ใช้งานได้ดีทั้งในการทำงาน การเรียน ใช้งานทั่วไป รวมถึงการเล่นเกม อันดับที่ สาม ก็จะเป็น Huawei MatePad Pro สิบสองจุดหก ก็เป็นแท็บเล็ตตัวท็อปที่สุดของ Huawei ที่มาพร้อมกับจุดเด่นเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ สิบสองจุดหก นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ สอง เค ซี พี ยู Kirin เก้าพัน อี หน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับ Wi-Fi หก Plus รองรับปากกา รองรับคีย์บอร์ด นอกจากนี้ก็ยังมีลำโพงมาให้ถึง แปด ตัว แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งหมื่นห้าสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่ชอบแท็บเล็ตของ Huawei อยากได้รุ่นที่สเปคดีที่สุดของ Huawei หน้าจอใหญ่ หน้าจอดี ลำโพงดังมากๆ แบตเตอรี่โคตรเยอะ ซี พี ยู แรง รองรับอุปกรณ์เสริมต่างๆของ Huawei ใช้งานได้ดีทั้งในการทำงาน การเล่นเกม และการใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดี อันดับที่ สอง Samsung Galaxy Tab เอส แปด Ultra ก็เป็นแท็บเล็ตตัวท็อปที่สุดจาก Samsung ในปี สองพันยี่สิบสอง โดยจะมาพร้อมกับสเปคในหลายๆส่วนที่ดีมากๆ ดีที่สุดในบรรดาแท็บเล็ตของ Android ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่มากๆถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ Super AMOLED ความละเอียด สองพันเก้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด พิกเซล Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสอง เวอร์ชันล่าสุด ซี พี ยู ที่แรงที่สุดของ Android ในปัจจุบันอย่าง Snapdragon แปด เจน หนึ่ง กล้องหลังคู่ สิบสอง ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide มาให้ใช้งาน มีสแกนนิ้วใต้จอให้ลำโพงมาถึง สี่ ตัว ปรับแต่งเสียงโดย เอ เค จี รองรับปากกา S Pen รองรับการใช้งานคีย์บอร์ด รองรับ Wi-Fi หก มีทั้งรุ่นที่ไม่สามารถใส่ซิมการ์ดได้ และรุ่นที่ใส่ซิมการ์ดได้ รองรับ ห้าจี แบตเตอรี่ก็จะมีความจุเยอะมากๆถึง หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท บางร้านก็จะขายในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ใครที่อยากได้แท็บเล็ตตัวท็อปที่สุดของ Android อยากได้แท็บเล็ตที่มีหน้าจอขนาดใหญ่มากๆ สเปคแรงแบตเตอรี่เยอะ เอาง่ายๆก็คือเป็นแท็บเล็ตที่สเปคสูงที่สุดของ Android ในปัจจุบัน รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ สำหรับใครที่คิดว่าหน้าจอมีขนาดใหญ่เกินไป พกพาไม่สะดวกก็จะมีรุ่นน้องอย่าง Tab เอส แปด และ Tab เอส แปด Plus มาให้เลือกใช้งาน ราคาก็จะถูกลง และมีสเปคบางอย่างที่ลดลง หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของขนาดหน้าจอ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็น iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด จุดเด่นก็คือจอ สิบสองจุดเก้า นิ้ว ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คูณ สองพันสี่สิบแปด พิกเซล Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น iPad โอ เอส เวอร์ชันล่าสุด มีกล้อง LiDAR Scanner มาให้ใช้งาน มีกล้องหน้า Ultra Wide รองรับ Wi-Fi หก รองรับคีย์บอร์ด รองรับปากกา ให้ลำโพงมา สี่ ตัว มีทั้งรุ่น ห้าจี และรุ่น Wi-Fi ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาท ใครที่อยากได้แท็บเล็ตที่หน้าจอเล็กลง หรืองบไม่ถึงรุ่นนี้ก็จะมีรุ่นน้องอย่าง iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว ราคา สองหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้แท็บเล็ตของ Apple เน้นการใช้งานที่เป็นการทำงานเป็นหลัก หรือใช้งานผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Apple อยู่แล้ว อยากได้แท็บเล็ตมาใช้งานร่วมด้วย รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ด้วยการออกแบบดีไซน์ และอัตราส่วนของหน้าจอ รุ่นนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการดูหนัง การดูการ์ตูน ใช้งานธรรมดาใช้งานทั่วไป หรือการ entertain แต่สำหรับการทำงานวาดรูประบายสีตัดต่อวิดีโอ หรือทำงานในด้านอื่นๆ รุ่นนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากได้รุ่นไหนก็ไปหาดูกันได้ตามศูนย์บริการของรุ่นที่สนใจ ถ้าไม่ว่างจะไปดู หรือห้างใกล้บ้านไม่มีขายก็สามารถสั่งซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้เช่นกันสำหรับใครที่กลัวจะโดนโกง กลัวจะไม่ได้ของ ผมก็ได้รวบรวมลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้และขายของแท้มาแปะไว้ที่ใต้คลิป ใครที่สนใจอยากได้รุ่นไหนก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย เป็นร้านที่เชื่อถือได้และขายของแท้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม